เฮ้ยบี้เหยียบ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 จะมารีวิวให้เขาเนี่ย
เอ้าเชฟเป่งแล้วของเขาแบนหรือเปล่าเขาบอกพี่ว่าอะไรป่ะเขาบอกว่าสายยางเขาเหนียวแต่พี่ไม่เชื่อตั้งใจ อันนี้
นี่ตั้งใจเหรอ
ตั้งใจเลยนี่ไงเขาบอกว่าของเขาเนี่ย โอ้โห เขาบอกว่าของเขามีเส้นใยเขามีโครงสร้างเป็นสายถักอยู่ข้างในแล้วก็ยืดหยุ่นได้
บิดล้อเพิ่มเลยถ้างั้นอ่ะ
ฮะ
บิดล้อเพิ่มเลย
โหโหดไปเปล่า
เฮ้ยไม่โหด
ต้องลองงี้เลยเหรอ
เออลองเลย
ถ้าไม่ดีเดี๋ยวท่านผู้ชมว่าเราอีกเฮ้ย
เออขยี้อีกขยี้อีก
เฮ้ย โอ้โห
เออเออ
โอ้โหเพื่อนๆลองมาดูกัน นี่นะครับไม่มีการตัดต่อรอยล้อดำๆเคอะๆและก้อนหินคมๆเนี่ยผมอยากรู้ว่าเทคโนโลยีญี่ปุ่นเนี่ยมันดีอย่างไร
ไปงั้นเราไปต่อน้ำดูกันดีกว่า
ลองครับไป ใช่ไปต่อน้ำดูดีกว่านี่
ไปครับ
ลอยอยู่นี่เลย ลองดูนะครับตอนนี้น้ำวิ่งเข้ามาแล้วนะครับเมื่อกี้น้ำอยู่เต็มท่อเนี่ยตึงเลยไม่รั่วไม่มีรอยน้ำซึมนะครับนี่ โอ้โหขนาดโดนรถเหยียบนะยังแรงงี้เลย ดูสิ เห็นไหมฮะรอยยางดำอยู่นี่เลยเดี๋ยวลองฉีดล้างนี่ล้างกลับมาเหมือนเดิมไหมครับนี่จากที่รอยล้อเหยียบ โอ้โหถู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  นี่นะครับหลังจากที่รอยล้อรถเหยียบแล้วกลับมาใหม่เหมือนเดิมนะผู้ชมนี่เป็นสิ่งการันตีนะครับสายยางต้องโตยก